นั่นแหละตอนแรกคุณครูก็ใช้ Wi-Fi ของที่บ้านแล้วทีนี้ พอไฟดับแล้วมันก็ใช้ไม่ได้ใช่ไหมทีนี้ก็ต้องแชร์จากมือถือมาอีก เพราะว่าป.5 ไม่ได้เจอหลายวันแล้ว <coughs> พอคาบสองสั่งงานไป2คาบแล้วเนาะฝนตกช่วงนี้ อ่ะได้ยินชัดดีไหมคะใครได้ยินชัดนักเรียนกดสติกเกอร์ ส่งให้คุณครูหน่อย ชัดไหมคะ ไม่แน่ใจว่ามันจะชัดไหมเพราะใช้จากมือถือ ได้อยู่นะโอเคได้ยินอยู่ อ่ะคุณครูขอทวนจากที่ให้นักเรียนศึกษาด้วยตัวเองก่อนนะคะว่า เรื่องเสียงเนาะ เสียงเนี่ยมันเกิดจากการสั่นของวัตถุใช่ไหมคะการสั่นสะเทือนของวัตถุ หรือว่าถ้าเป็นเสียงที่เกิดจากเสียงพูดเรา น้องข้าวฟ่างก็ไฟดับใช่ไหมคะเพิ่งมา อ่ะ เสียงเกิดจากการสั่นสะเทือนของวัตถุเนาะ หรือเสียงที่เราพูดเนี่ยก็เกิดจากการสั่นสะเทือนของ กล่องเสียงในลำคอเราเองใช่ไหมคะอาจจะไม่ใช่วัตถุเนาะหมู่16ไฟดับไหมคะเมื่อปลางเมื่อกี้ น้องเบลไป
ดับค่ะ
อ๋อดับใช่ไหมตอนนี้มาแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอเคน้องเบลอยู่ไหนไปวัดเหรอคะ
ไม่ใช่ค่ะไป
อ๋อค่ะการบ้านส่งย้อนหลังก็ได้นะคะไม่เป็นไร อ่ะ ทบทวนก่อนนะคะเรื่องเสียงเนาะเสียงที่นักเรียนทำไปแล้วก็ทำความเข้าใจโดยพื้นฐานตั้งแต่เรียนป.3 มาเลยป.3 ป.2 นะคะเรื่องเสียงมันเกิดจากการสั่นสะเทือนของวัตถุใช่ไหม ที่ที่มันเกิดเสียงเนี่ยเราเรียกว่าอะไรคะ ที่ที่มันทำให้เกิดเสียงหรือวัตถุที่ทำให้เกิดเสียง หรืออะไรต่างๆที่มันทำให้เกิดเสียงเราเรียกว่าอะไรคะนักเรียน จำได้ไหม เรียกว่าอะไรเอ่ย แหล่งอะไรคะ กอไก่แหล่งน้ำขอไข่ แหล่งกำเนิดเสียงกอไก่หรือขอไข่คะ
แหล่งกำเนิด
ขอไข่แหล่งกำเนิดเสียงเนาะ
เสียง ค่ะ
เสียงก็จะเกิดจากแหล่งกำเนิดเสียงนะคะโดยการเคลื่อนที่นะคะจำได้ไหมว่าเสียงมันเคลื่อนที่ไปทางไหนบ้าง บนล่าง ขวาซ้าย เคลื่อนที่ยังไงคะเสียงเคลื่อนที่ยังไงนักเรียน เคลื่อนที่ไปรอบๆรอบทิศทางเลยของแหล่งกำเนิดเสียง เช่นตอนนี้ครูพูดอยู่ แหล่งกำเนิดเสียงก็คือจากปากจากลำคอของครูใช่ไหมคะ มันก็จะเคลื่อนที่ไปทุกทิศทางของแหล่งกำเนิดเสียงเนาะ ทีนี้พอมีเสียงเกิดขึ้น มันก็จะมี สิ่งที่เข้ามาเกี่ยวข้องก็คือความดังใช่ไหมคะ หรือว่าความถี่เนาะ ความถี่ของการเกิดเสียงใช่ไหมคะ ว่า มันจะกลายมาเป็นเสียงสูง เสียงต่ำ เสียงทุ้ม เสียงแหลม ซึ่งในทางวิทยาศาสตร์เนี่ย เสียงทุ้ม เสียงแหลมมันจะไม่มีเนาะ อันนั้นมันจะเป็นวิชาดนตรี วิทยาศาสตร์เขาจะแยกแค่ว่าเป็นเสียงสูงหรือเสียงต่ำ เสียงสูงก็คือเสียงแหลม และเสียงต่ำก็คือเสียงทุ้มๆนั่นเองใช่ไหมคะ เราทุกคนเนี่ยสามารถแยกเสียงโดยการฟังได้เนาะ ซึ่งความถี่ในเสียงเนี่ยเราก็จะวัดจากอะไรคะ จำนวนรอบของเสียงที่เกิดขึ้นใน1วินาทีใช่ไหมคะ นักเรียนอาจจะได้ดูในคลิปวิดีโอที่ครูส่งให้ไปแล้วเนาะ ความถี่ก็คือจำนวนรอบของเสียงที่สั่นใน1วินาทีเท่านั้น เดี๋ยวครูจะยกตัวอย่างดูลองดูนะว่าเรายังจำได้ไหม เดี๋ยวแชร์หน้าจอแป๊บนึงค่ะ เช่น มีคำถามอยู่ว่า คำถามนี้ก็อยู่ในคลิปวิดีโอนั่นแหละ ทวนเฉยๆนะคะ คำถามชวนคิดก็คือ ถ้าวัตถุกอไก่สั่นได้6รอบต่อวินาที และวัตถุขอไข่สั่นได้10รอบต่อวินาที วัตถุใดสั่นด้วยความถี่ที่มากกว่ากัน และเราจะรู้ได้อย่างไร ใครจะตอบให้ครูได้บ้างคะ <coughs> อันนี้ชานีตอบ